ที่นี่อัลฮัมดุลิลละห์มาชาอัลลอฮ์ เมื่อมีสถานศึกษาตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นแบ่งเบาภาระให้แก่ ผู้นำครอบครัว นั่นหนึ่งแล้ว ยูซีกุมุลลอฮุฟีเอาลาดิกุม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำชับให้พวกท่านเนี่ยดูแลบุตรหลานของพวกท่านพี่น้องครับ ไอเนี่ยคือดำรัสของอัลลอฮ์ตะอาลาเราต้องเรียนมั่งพี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าตัวคู่มาเตียวเพือกไม่ใช่นะครับ โอ้ยตัวคู่มาเตียวบงการไม่ใช่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งพี่น้องครับ ยูซีกุมุลลอฮุฟีเอาลาดิกุมอัลลอฮ์ได้กำชับให้พวกท่านเล่บุตรหลานของพวกท่าน มันเราวันนี้ไม่จำเป็นต้องไปเล่ลูกคนอื่นเอาลูกของเราให้รอดค่าไฟคนอื่นไม่ได้จ่ายอย่าไปยุ่งจ่ายของเราได้ให้รอดก่อนรอบนี้ ฮะค่าน้ำบ้านอื่นจ่ายไม่จ่ายไม่รู้แต่บ้านเราจ่ายแล้วไหม พี่น้องที่รักพอถ้าไม่จ่ายนั่นก็มาทอดมิเตอร์ครับอันนี้บ้านเราและมิเตอร์ที่ต้องทอดค่าไฟไม่จ่ายนั่นคือไม่ใช่เขาจะอภัยนั่นรัฐรวยก็จริงแต่ถ้าไม่จ่ายนี่ก็ทอดครับนี่ไงนี่ไงอัลลอฮฺตะอาลารวยจริงอภัยจริงแต่ถ้าเราไม่ทำภารกิจที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำชับเราเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะเอาโทษเราพี่น้องที่รัก แต่ถ้าเราทำอย่างเต็มศักยภาพพี่น้องครับ ไอ้นี่เราก็มอบให้แก่อัลลอฮฺฟะอิซาอาซัมตะฟะตะวักกัลอะลัลลอฮ์เมื่อพวกท่านทำเต็มที่แล้ว เขาไม่ตามไอ้นี่คือไม่ใช่ ท่านผิดแล้วนะนั่นคือเป็นสิ่งที่ว่า หมดความสามารถที่ท่านจะควบคุมลูกหลานของเรา มันมะม่วงนั่น เราเป็นเจ้าของสวนพี่น้องครับเราก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำแต่เราไม่สามารถที่จะทำให้มะม่วงนั้นหวานได้พี่น้องครับ ใช่ไหมเราเป็นเจ้าของสวนเราดูแลเต็มที่กันรั้วให้เรียบร้อยไม่มีใครขโมยแต่ความหวานของมะม่วงนั้นเจ้าของใส่ไม่ได้ที่นี่ดีชั่วของลูกพ่อแม่ก็ใส่ไม่ได้เหมือนกันให้เราทำให้เต็มที่เราทำสุดแล้วส่งปอนอแล้วส่งฮาฟิสแล้วพยายามเต็มที่แล้วถ้าลูกเราหลุดออกไปนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของอัลลอฮ์เลยเราหน้าที่ของเรามีแค่เพียงเท่านี้พี่น้องครับ เพราะมนุษย์ไม่สามารถที่จะบงการใครได้อัลลอฮ์ตะอาลาบอกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซาบิมูไซติร ท่านไม่ใช่เป็นผู้บงการมนุษย์อิลลามันตะวัลลาวะกะฟัตยกเว้นคนที่ว่าพินลังให้และปฏิเสธอัลลอฮ์ตะอาลาฟะยุอัซซิบุลลอฮุลอาซาบัลอักบัรแน่นอนอัลลอฮ์ตะอาลาจะลงโทษเขาเองเพราะฉะนั้นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีแค่เพียงหน้าที่เรียกร้องเชิญชวนอบรมตัรบียะห์และก็ดะวะห์ให้แก่คนแต่คนชั่วนั้นนบีไม่ต้องรับผิดชอบเพราะนบีทำเต็มที่แล้ว เพราะเราไม่สามารถใส่ความหวานให้อ้อยได้ วันนี้เราออกเล่ผ้าอวนไปดักไม่ติดสักตัวนึงเราจะด่าคนออกเล่ไม่ได้ครับว่าต้นบังเหลนคนอื่นคนดอยต้องกุ้งต้องอยู่13 โลเลยต้นไปว่างอยู่เกาะน้อยนี่ <laughs> เมียด่าผัวยังมากันแล้ว ใช่ไหมเล่มปั้นเบื่อคนอื่นคนได้มาเยอะแยะกุ้งได้30 โลเลยต้นไปอยู่เล่น้อยนี่ต้นไปไหมที่บังมานี่ไม่ได้นะแกก็หมดปัญญาปะปามใจเห็นได้เล่พี่น้องครับ ใช่ไหมเรามีหน้าที่ทำ แต่ว่าเราทำเลยไหมวันนี้เราบอกว่าลูกของเราไม่ดีเราเคยข้อดูอาให้ลูกเราขี้ครั้งเราต่อขึ้น หรือว่าแต่ว่าไม่ดีอย่างเดียวไม่ดีไม่ดีไม่ดีไอ้ที่นั่งขอดุอานั่งอยู่ในตะละกงขอดุอาในมิฮรอบอัลลอฮุมมะร็อบบะนาฮับลานะมิลอัซวาจินาวะซุรริยะตินากุรรอตะอายุนดุอาที่ขอให้ลูกของเราเป็นคนดีนั้นวันละกี่ครั้งที่เราขอให้ลูกของเรา ละหมาดตะฮัจญุดตอนละหมาดตะฮัจญุดละหมาดตะเราะเวห์นั้นกี่ครั้งที่เราขอให้ลูกของเราพี่น้องครับ พอสืบไปสืบมาไม่ครับ ที่เราติดโลกต้องการโลกที่ดีเอามาจากไหนพี่น้องครับวะลาดุนซอลิฮุนยะดะอุลามาจากไหนล่ะเมื่อเราก็เป็นพ่อที่ไม่ดีของลูก เลยโดยเฉพาะยิ่งสังคมปัจจุบันนะพ่อไปติดยาด้วยนะ นี่ถ้าว่าพ่อแม่ไม่ใส่ใจศาสนาเลยลูกจะไปทางไหนไม่ใส่ใจศาสนาอย่างเดียวนะติดยาพี่น้องครับอัลลอฮุอักบัรเลยพอคนเป็นแม่เนี่ยต้องนั่งรถสามล้อขายของอ่ะ ถ้าว่าผู้หญิงแต่ละคนเขาอยากจะเป็นเจ้าหญิงกันทั้งนั้นน่ะ มีสร้อยมือสร้อยมีสร้อยคอสร้อยท่าลูดปากแดงแดง นั่นคนยิ่งชอบแบบนี้จริงๆอยู่แต่บ้านเรียบร้อยตักข้าวแต่ในเมื่อรับผู้ชายไม่ได้อะต้องเราซ้ำโลเลยทำส้มตำขายแต่เวียนแต่ตำลาดน่ะ ใส่อะกันรับต้นให้ได้กินมาที่รับมือโนแกอยู่ต้องการเบียร์ที่ไปเจอยาอยู่ เลยตอนนี้ไม่อยากถามแต่พี่น้องที่นี้อย่างเดียวนะไล่พื้นที่พี่น้องกับติดยาเสพติด